บ้านมันนะ
ตายโดนมันแหนมโดนมันโดนมันตายตายตาย
เฮ้ย
แหนมอยู่ข้างล่าง มันอู้แหนม
เอาพี่พี่ยิงพี่เลยพี่พี่
เดี๋ยว อันนี้แหนมแม่บ้องแม่บ้องแม่บ้อง
ตัว ตัวไปพี่ตัวผมรวยมาก
เอาลูกบอลไปที่ขึ้นกันมา
อยู่ที่ผมอีกสามสแต็ก
มา
กับอีกหนึ่งลูก
ลูกน้อยหรือเปล่า
ลูกอันใหญ่เลยนี่
ไอ้เจาะข้างล่างด้วยเจาะข้างล่างเพื่อคุมนะพี่จริต
ไปไปกันไว้เรา
สมเลเทเมา
ซัมเมเร ทุกวินาทีมีค่าเราเอาไปล่าราตรีสีเทาเฮ้ย
อ้าว
ไปไปกันไว้ลอยไปหาหมอกันเว้ย
เฮ้ย
ป่วยแล้วป่วยป่วย
ป่วยป่วย
อ๋อ นี่ก็จ่ารอมันร้ายกาจในวันแหนม
รายการนักนะ
เฮ้ย
อยู่นิ่งๆได้เฉย
เฮ้ย
ไม่เหมือนเราเลยนะแหนมเนอะเราเป็นคนด
ใช่
ี เพราะว่าแหนมละแล้วอ้าวไม่เข้าไปในบ้านมันอ่ะ
เดี๋ยวผมคุมข้างนอก
อ้าว
เข้ามาข้างใน
กลัว ข้างในรู้โอ้โห
กลุ่มใครอยู่ข้างนอก
มันก็สื่อโพด
พี่พี่พี่ขับเลยพี่
มาเปิดประตูเปิดประตู
โอ้หัวจะปวด
มาบินเข้ามาบินเข้ามา
ไอแหนมลำเลยแหนมเอาแหนมมา
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ไอ้ฮอมันยกอีกแล้วอะ
อะไรพี่
ฮอมันบั๊กอีกแล้วนี่
แตก
แหนมแปะอะไรขึ้นดิแปะอะไรขึ้นดิ แหนมขึ้นมายิงข้างบนแหนมขึ้นมายิงข้างบน
ไหวไหมดิพี่ไหวไหมดิ
ตรงนี้เอาเลย ยิงใส่ตรงกลาง
สี่เอาสี่เอาสี่
โอ้โห
ไอ้กูทางออกหน้าบ้านพี่หน่อย
ตรงนี้มันเป็นประตูไม้อะ
มันแกล้งจนมันแกล้งจน
อยู่มันอยู่หน้าบ้านพี่อยู่หน้าบ้าน
โอ้โหพวกซองดิ
มันเข้าไปข้างในนะบ้านมันนะ
ตายโดนมันแหนมโดนมันโดนมันตายตายตายในห้องบิวในห้องบิวแล้ว
เฮ้ย ผมค้าง ผมค้างเฉยเมื่อกี้
แหนมอยู่ข้างล่าง มันอู้แหนม
เอาพี่พี่ยิงพี่เลยพี่พี่ยิงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ยิงยัดห้องบิว
เอ้ย ผมกระตุกเป็นอะไรวะ
ใครยิงอะไรใส่ผมวะ
หน้าบ้าน
แหนมเคลียร์เคลียร์เตียงให้อันหนึ่งหน่อยแหนม
You may take our loot, but you never take our mana.
มันบอกว่ามันไม่มีมานาแหนม
เฮ้ย
ได้บิวแล้วทุกคนได้บิวแล้วเด้อ
มันไม่ใช่ขนของ
เนี่ย
เฮ้ยวิ่งเข้าพี่
อ่ะเอาเอาเอาคอนไป pick up ป้องซองเนี่ยข้างบน นี่นี่นะเอาคอน pick up ป้องซองพี่ครับขอให้
ขอกดไปก่อนขอกดไปก่อน
นี่นี่เนี่ยขึ้นไปป้องซองอยู่ใต้ตู้นี่ pick up แล้วก็ติดติดตรงประตูนี่
โอเคพี่
พี่จะได้ loot ของ
หนึ่งพี่เป็นไง
มันขนของไปไว้ที่อื่นบ่เนี่ยทำไมมันไอ้นี่วะ
มันน่าจะขนของพี่ผมได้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 ยินเสียงมันนี่อ่ะ
มัน มันเหมือนของมันโดน loot อะน้อง
ใช่ใช่ บอลสอนอันเดียว เหมือนมันโดนรูทตูดพี่ เจียวหลบ
ได้ซันเฟอร์แถวหนึ่งเด้อทุกคน มัน
เคลียร์แล้วใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะเอาผนังนี้เดี๋ยวนะพี่ยิงผนังนี้ก่อน
อย่าอย่าเพิ่งยิงพี่อย่าเพิ่งยิง้
โอ ย
อยู่ไหน
ไหนพี่ตรงไหน
ตรงนั้นแหละ ตรงมุมพี่ยิงกันคนเดียวอยู่เฉย
พี่ยิงเลยพี่ยิงเลย
ยัดประตูนี้ยัดประตูนี้เพื่อเพื่อหาเผื่อมันเอาของวิ่ง หยุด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  มองเห็นละ อันนี้เป็นชั้นของ
มันอยู่ใต้เนี่ยพี่ใต้ตีนเราเนี่ยพี่ ไม่ได้เสียงเหมือนมันบล็อกอะไรไปสักอย่างอ่ะ
นี่ไงกล่องพวกกล่องพวกอะไรตรงนี้ นี่ประตูนี้เนี่ย งั้นยิงยิงยิงประตูคู่นี้ยิงประตูคู่นี้
เดี๋ยวอะไร
ให้บิวแตกไปเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่คาบิวใหม่ก่อน
พี่ครับก่อนผมผมจริง
เดี๋ยวเราไม่มีไม้แป๊บนึงนะ
ผมมีผมมีผมค้าเองผมค้าเอง
มีคาบิวเลยเราจะได้ยิงยิงประตูนี้ให้มันแตกคู่อ่ะ
ไม่พอไม่พอไม่พอขาดขาดสองร้อย
มีอะไรพี่มีนี่เนี่ยเอาไป
เยอะนะพี่ เหมือนมันโดนรูทตูดนะพี่
พี่พี่ยิงได้อยู่เฉยนะหลบหลบหลบ
ยิงเลยพี่ยิงเลย ผมกำลังคราฟบิวอยู่
สองสองห้า
มีกระสุนดำอยู่ร้อยหนึ่งนะติดอยู่กับจ่าลอย
สตรีมนานแถวนี้คำสั่งเปิดปิดประตูอัตโนมัติทำไงครับมันมันเป็น auto ครับมันเป็นเซิร์ฟ mod ครับเซิร์ฟแบบเซิร์ฟแบบนี้ไม่มีครับ เป็นไงเนี่ย
ประตูธรรมดาพี่
หมดละห้องของมีแค่นี้ห้องของมันอะ
แต่เจ้าของบ้านมันอยู่ข้างในอ่ะ
ตรงไหน
แตกแล้วแตกแล้ว
หมดแล้วนะหมดแล้วหมดแล้วอันนี้ก็เป็นทางออกแล้ว
แต่แล้วใช่ อ๋อคอมมานแดนอยู่ข้างล่างพี่
ใช่ใช่เดี๋ยวนะให้ทีมงานวิ่งเข้ามาเก็บของได้มารอบเดียวนี่จะหมดมั้งเนี่ย
หมดหมดพี่
มีบันไดไหมพี่แหนม
มันบันไดบันไดพี่แปะแปะไว้ให้อยู่เห็นนะ เจมนี่ไงมันตาย
เฮ้ยมันออกมีชุดเต็มจากนี่หว่าแหนมใช่ไหม
ใช่ใช่
บันไดมันแตกครับพี่
จะลอยขึ้นไปจะลอย
แหนมประตูนี้ประตูนี้เอง
อันนี้นี่นี่พี่พี่ยมไดให้น้องพี่ยมไดให้พี่ยมละยมไดไปแล้ว
เองมีกระสุนดำป่ะแหนม
มีมีอยู่กับจะลอยจะลอยกระสุนน้ำพี่หน่อย
อยู่เฉยนะพี่จะบึ้มแหนมแหนมหลบหลบหลบ
เอาพี่เอาเลยเอาเลยเลย
อาลงมายิงกระสุนดำหน่อย
ยิงเลยประตูนี้ประตูเหล็กประตูเหล็กธรรมดาเนาะ ก็อยู่ผมได้ยินเสียงไอ้ไอ้เจ้าของบ้านมันอยู่
มันนั่นหรือเปล่ามันอยู่ตั้งแต่ตอนแรกหรือเปล่าพี่
อันนี้อันนี้อันนี้ไปไหนอะประตูนั้นไปไหนประตูนั้นวนไป
กระดาษปะ
วนไปซ้ายเหรอวนไปซ้ายเหรอ
ใช่พี่วนวนซ้ายวนซ้าย
น่าจะน่าจะออกไปทางออกพี่
วนซ้ายน่าจะออกมากระหลาดนี้พี่ออกมาประตูนี้
อืม นั้นหมดแล้วแหละ
อันนี้ทางออกอันนี้ทางออก
หมดแล้วนี่เป็นเซตหน้าบ้านนั่นน่ะ นั่นแหละห้องของมันเก็บกันเลยพี่ได้ซันเฟอร์เกือบสองแถวอะน้อง
เดี๋ยวเราเรา เก็บของเลย
ไอตัวนี้มันอยู่เนี่ยตอนแรกแล้วพี่ ตอนที่พี่เริ่มเลทอะ
เข้ามาเก็บของไปนะเด็กกล่องกล่องกล่องล่างอ่ะ โดนรูทตูด
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนเก็บเสียงมาเก็บเสียงมา ไม่รู้อยู่ไหนพี่
ตายเหรอตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
สไนในศพเฮ้ยดูดิสไนในศพมีปะเดี๋ยวพี่เราเก็บ
ผมออกมาแล้วพี่เจมส์
โอเค ให้ไดแมนฟาดหลังคาก่อนนะพี่เอาของไปเก็บ เดี๋ยวพี่เอายาโยนไว้ข้างบนก่อน เจ้าของบ้านนี่เดี๋ยวยิงพี่เนี่ย
ลิ้นโคตรดีเลย
<laughs>
<laughs> อะไรของเขาก็ไม่รู้
มันแห่แห่เลยเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้บ้านกูแตกแล้วกูจะไม่ต้องเล่นแล้ว เอาโต๊ะดึงโต๊ะกลับด้วยโต๊ะเหลือเท่าไหร่วะ
น่ะมันซีดอาร์เนี่ยล่าสุดเนี่ย
สี่ห้าสี่
มันโคตรลืมเลยนะเว้ย
กลับบ้านพี่กลับบ้าน
เข้าหัวแล้วพี่
มา ใครพี่ขอกลับก่อนให้เดี๋ยวให้แม่คุมข้างบนคนเดียวพอ
ได้สแคปมาพันห้า
Goodbye, friend.
บ๊ายบาย
อู้ดูซันเฟอร์
มันพวกโคตรเยอะตรงเนี้ยพี่ขุดมันโคตรมันอะมันเฟื่อในตัวพี่ได้มาเกือบสองแถวอะจากบ้านมันอะ
พี่พี่เหลือเท่าไหร่อ่ะพี่เหลือเหลือเหลือลูกบ้องเท่าไหร่ลูก
พี่เหลือสองลูก
ไอ้บ้าน เอ็น สิบแปดอ่ะพี่บ้านบ้านไม่ใหญ่เลย มันมันเนี่ยมันยิงพี่เซนไปตาย
พี่มันจะเข้ามันจะเข้าไปบล็อกบ้านพี่
เองไม่ยิงมันนะ มีคนอยู่ในบ้านนี่คนอยู่ในบ้านนี่ใครอะ
ตาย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 
เออได้ไหมคุมไว้
เฮ้ยมีมีอีกมีอีก
อย่าตาย
ตาย
ไม่เป็นไรได้ของหมดแล้วปล่อยไปเลยที่เราขนทั้งหมดแล้วไม่เหลือแล้วเหลือแต่ยาที่พี่โยนทิ้งไว้อะ เกิดบ้านเลย
มีอีกหลังหนึ่งตรง เอ็น สิบแปดอ่ะพี่
เอ็นสิบแปดบ้านใครวะ
หลังไม่ใหญ่เลย
เอ็น สิบแปดนะเขาดูสิ เอ็น สิบแปด
มันที่ที่มันยิงพี่เซนไปตายอ่ะ
ไปดิ
ไอ้บ้านบ้านตรงหิมะ
เราต้องครับของเพิ่มไม่ได้มีของด้วยเนี่ย
ผมมีอยู่สามพี่ พี่มีเท่าไหร่
สามสิบ พี่มีสอง
สามลูก ห้าลูกกระสุนดำได้ได้พี่ได้บ้านมันอยู่
พี่มีสอง
เราไม่ไปบ้านใหญ่เลยพี่
เผาก่อนเผาก่อนอ่า
พี่ผมผมแป๊บนึงนะผมเช็คก่อน
ซันเฟอร์ยังไม่เผาน้อง
เปลี่ยนสายแรงก่อน ลองเปลี่ยนสายแรงก่อนดูเผื่อจะหาย
ข้างเรานี่ใช่ไหมบ้านที่ที่บอกใช่ไหม
ข้างบ้านไหนเนี่ยพี่ไม่รู้เนี่ย
บ้าน เอ็น สิบแปด อ่ะที่พี่เซนไปโดนมันเอาทอมสันยิงเคาะหัวพี่เห็นปะ
อ๋อโอเคตรงเดอะโดม
ไอ้บ้าน บ้านปูนใช่แถวแถวโดมอ่ะ
รวยด้วยตรงนั้นอะ
อันนี้ใครไอเนมไปเอาของไว้บ้านใหญ่
ไปบ้านใหญ่ก่อน
เราจะได้ครับลูกว่องเพิ่ม Rust โหลดฟรีเสียตังครับอยากรู้คำสั่งคำสั่งน่าจะเป็น เอ ดี ครับผม เอ ดี เอ ดี slash A slash เอ ดี วรรคห้าคำสั่งเปิดปิด auto มันก็จะห้าวิปิดครับ
อืม
ถ้า เอ ดี ศูนย์มันก็จะเปิดไปตลอดเวลาครับผม